อันนี้คือ
นี่
โอ้ยไหนดูมีด โอ้โห มีดน่ารักจังเลย พร้อมหรือยังคะ พร้อมผ่าตัดไหมคะ คนไข้นอนรอแล้วค่ะคุณหมอโอ้ยคนไข้ท้องป่องจังเลย น้องจะออกมาแล้วนะคะ คุณหมอ พร้อมนะคะ ไปค่ะคุณหมอ
เล่นกันเถอะมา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 เล่นกันสวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาทำคลอดบาร์บี้
อ๋อ วันนี้จะมาเป็นคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค วันนี้จีฮานนะคะ จะมาจำลองเหตุการณ์นะคะ สมมุตินะคะทำคลอดให้บาร์บี้ค่ะ
นี่คือคนไข้ของหนูค่ะ
อุ้ยบาร์บี้เขาทำไมท้องป่องจังเลยคะคุณหมอ
ถ้าเขาท้องไงคะ
อ๋อเขาท้องเหรอคะอู้บาร์บี้ท้องวันนี้เขาจะมาทำคลอดแล้วเหรอคะเขานัดคลอดวันนี้เหรอคะ ผ่าคลอดเหรอคะคุณหมอ โอเค วันนี้คุณหมอจะเป็นคุณหมอผ่าตัดเหรอคะ คุณหมอชื่ออะไรคะ
นี่ค่ะ
คุณหมอจีฮานเหรอคะ
นี่คืออุปกรณ์ของหนู
อ๋อ นี่คือเครื่องมือเหรอคะ คุณหมอ แล้วนี่คุณหมอไม่มีผู้ช่วยเหรอคะ
มี
อ๋อมีเหรอคะ โอเคค่ะ
กระต่ายเอง
อ๋อกระต่ายเหรอคะ
กระต่ายมงกุฎช่วยหนู
อ๋อโอเค เดี๋ยวไปเอากระต่ายมาให้คุณหมอนะคะ โอเคค่ะ
แม่คะนี่กระต่ายของหนูแต่มันทำคลอด
โอเคค่ะ
นี่ไง
อันนี้คือประดิษฐ์มาจากที่โรงเรียนใช่ไหมคะ นี่นะคะ ฝีมือการระบายสีของน้องจีฮาน
เป็นสายรุ้งเลย
<laughs> เอ้ยใส่ลุงเลย
กระต่ายใส่รุ้ง
กระต่ายใส่ลุงว้าย
มันอันนี้คือยาชานี่คือเข็ม
<laughs> อ๋อ แล้วก็มีอะไรอีกคะอุปกรณ์ของคุณหมอ อันนี้คือ
ฟัน
เฮ้ย เอามาทำอะไร <laughs> คุณหมอจะผ่าคลอดไม่ใช่เหรอคะ
ใช่
เออแล้วฟันมาทำอะไร <laughs> คุณหมอคะ
มีนี่ด้วย
อะไรเนี่ย ขาแว่น <laughs> คุณหมอเอามาทำอะไร คุณหมอคะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ ทำไมถุงมือลุ่งลิ่งจังเลยคะ <laughs> คุณหมอคะ ไหวไหมคะ ไหวหรือเปล่า
ไหน
โอเค อันนี้คือ
นี่
โอ้ยไหนดูมีด โอ้โห มีดน่ารักจังเลย พร้อมหรือยังคะ พร้อมผ่าตัดไหมคะ คนไข้นอนรอแล้วค่ะคุณหมอโอ้ยคนไข้ท้องป่องจังเลย น้องจะออกมาแล้วนะคะ คุณหมอ พร้อมนะคะ ไปค่ะคุณหมอ ทำอะไรอยู่คะคุณหมอ
ใส่ยาชาใส่เข็มอยู่ค่ะ
อ๋อ เอายาชาใส่เข็มเหรอคะ
แล้วก็
จะบล็อกหลังใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
จะฉีดคนไข้ค่ะ
อ๋อ จะฉีดคนไข้ โอเคค่ะ นี่คือเตรียมยาชานะคะอ่ะเต็มแล้วอ่ะคนไข้คะตะแคงหน่อยค่ะ
เต็มแล้ว
ฉีดที่กลางหลังใช่ไหมคะคุณหมอ อ่ะใช่ค่ะ ฉีดกลางหลัง <laughs> ไม่ใช่แขน ไม่ได้ผ่าแขนคุณหมอ คุณหมอ ใจเย็น <laughs>
ไม่ได้ฉีดหลัง ไม่ได้หมอเราเล่น
ต้องฉีดที่ไหนคะ ที่หลัง โอเค นี่เราก็เตรียมยาชาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอคะ เคสนี้ต้องดมยาสลบไหมคะ ต้องดมยาสลบด้วยเหรอคะ เขาทำไมอะคะ คนไข้กลัวเหรอคะ หรือยังไง
กลัว
อ๋อ
ผี
กลัวผี เฮ้ย คนละเรื่องไหมเนี่ย
บอกหลานโรงเรียนค่ะ
อ๋อ ไม่ดม สรุปไม่ดมนะคะโอเคค่ะ คุณหมอเตรียมมีดได้เลยค่ะ คุณหมอ
หมอจะลงมือนะคะ
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ คุณหมอ ยาชาออกฤทธิ์แล้วใช่ไหมคะ คุณหมอทำอะไรอยู่คะ
ป่าไต่
ผ่าตัดอยู่เหรอคะ อุ้ยกลัวจังเลย กลัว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 
ไม่ต้องกลัว
ทำไมล่ะคะ ต้องเอาเด็กออกใช่ไหมคะ โอเค อ๋อ ตอนนี้คุณหมอนะคะกำลังผ่านะคะ คุณแม่นอนมีความสุขจังเลยค่ะ คุณแม่ คุณแม่ยิ้มใหญ่เลยค่ะ คุณหมอ สงสัยดีใจที่จะได้เจอลูกใช่ไหมคะ
ใช่
คุณหมอผ่ากี่ชั้นแล้วคะ
ชั้นเดียว
ชั้นเดียว เดี๋ยวชั้นต่อไปนะคะ
ก็จะเสร็จแล้วค่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้วเหรอคะ จะได้เห็นหน้าเด็กแล้วใช่ไหมคะ
ตรวจต้องตรวจด้วยค่ะ
ต้องตรวจอะไรคะ อ่ะ ตรวจก่อนก็ได้ค่ะ คุณหมอ ทำไมคุณหมอไม่ตรวจตั้งแต่แรกอะคะ
ทำได้
ไม่เป็นไรค่ะ แบบนั้นก็ได้ยินแล้วค่ะ คุณหมอ อ่ะ ตรวจตรงไหนคะ ตรวจที่ท้องเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ผ่าแล้วก็มาตรวจเหรอคะ โอ้ ลำบากจังเลยค่ะ คุณหมอ ถุงมือคุณหมอลำบากจังเลย เป็นไงบ้างคะคุณหมอ
ไม่เป็นไร
<laughs> คุณหมอเหมือนง่วงอะ <laughs> คุณหมอนอนก่อนไหมคะ <laughs> ผ่าต่อไหมคะคุณหมอ โอเคค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นคะคุณหมอ อุ้ย น้องออกมาแล้ว เว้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 ได้ผู้หญิงหรือผู้ชายคะคุณหมอ
ผู้หญิง
เอ้ย คุณแม่ดูลูกสิคะคุณแม่ คุณแม่ได้ลูกผู้หญิงนะคะอู้น่ารักจ้ำม่ำจังเลยค่ะ คุณหมอ ไม่ตัดสายสะดือก่อนเหรอคะ คุณหมอไปตัดสายสะดือก่อนไหมคะ อ๋อ ตัดสายสะดือแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ โอเคค่ะ ทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาลูกไปให้คุณแม่ดูนะคะ
น้ำมาแล้วค่ะ
อ๋อ น้องมาแล้วเหรอคะ เอาน้องไปคุณแม่ให้น้องนอนข้างๆคุณแม่ดีกว่าไหมคะคุณหมอ อุ้มดีๆนะคะ อู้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 เฮ้ย อะไรอ่ะ น้องสักลายด้วยเหรอคะคุณหมอ <laughs> น้องสักลายที่หน้าด้วย <laughs> อ่ะ คุณหมอคะ เย็บแผลต่อไหมคะ ไม่เย็บแล้วเหรอคะ เปิดไว้อย่างนี้เลยเหรอคะ คุณหมอเย็บแผลก่อนนะคะ คุณหมอ เดี๋ยวเลือดคนไข้ไหลหมดตัวค่ะ อ่ะ คุณหมอจะเย็บแผลแล้วนะคะ โอ้โห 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 โห แม่กับลูกมีความสุขจังเลย คุณหมอเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ
ทำข้อเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคค่ะคุณหมอ คุณหมอเก่งจังเลยค่ะ
ขอปิดคลิปขอแค่นี้นะคะ
โอเคค่ะ อย่าลืมอะไรนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องเจฮานค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>